สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม โอ้ มันแน่นอนครับ แบบนี้ วันนี้อยู่กับทีมงานมาลีรัตน์ครับ บ่อดินมหาโหด บ่อดินมหาโหดกับทีมงานมาลีรัตน์ นานๆจะแวะมาเยี่ยมทีครับ ไปแล้วโอ้โห นี่เราไม่ได้มานานเลยครับ ไม่ได้มานานเลย บ่อดินใหญ่ ครั้งนั้นที่มาครับยังไม่ลึกขนาดนี้ มารอบนี้ครับ รถแบคโฮเนี่ย เหลือนิดเดียว มองจากที่สูงลงไปนี่เล็กไปเลยครับ โกเบโก้ เอช เค หนึ่งสี่ศูนย์ Super เอ็กซ์ เอ็ม สาวนุ่นมาแล้วครับ สาวนุ่นดัมซิ่ง สาว พันแกร่ง นะครับสวยถึกบึกบึน ยกให้เขาเลย สวยเก่ง ฝีมือ สุดยอดครับ ลูกสาวคนสุดท้อง ของพ่อยอดกับแม่เนอะ จากบ้านถนนชัยครับ กับตัวละมวล อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ และบ่อดินนี่ก็อยู่ที่บ้านละหารครับ บ้านละหารอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันครับ ดูแล้วบ่อดินเนี่ยน่าจะน่าจะจบที่เท่านี้แหละครับ คงไม่มีลงชั้น ชั้นล่างอีกแน่นอน ดูจากลักษณะแล้ว เพราะว่าน้ำเต็มครับแต่ก็ไม่แน่นะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ลึกมาก ต่ำๆนี่ห้าหกเมตรแล้วครับ ปล่อยตัวสาวนุ่น โอ้โอ้โอ้ จวดจวด <laughs> แม่มีเปิดกระจกมองด้วย โอ้ ขึ้นเนินอย่างเดียวเลยครับ ทางขึ้นบ่อชันๆโหดๆเข้าสโลแกนเลยครับ โหดมันฮา ไปแล้วสองคัน ไม่รู้ว่าวันนี้มันกันอยู่กี่คันครับ สวัสดีครับ ฮะ มาเมื่อกี้เลย ไม่ อากาศร้อนๆ น่าจะจอดแล้วมั้งนี่ กินข้าวกินปลา นี่เรามา เรามาถึงช่วงพักเที่ยงพอดีนะครับ ช่วงเวลาเที่ยงพอดี ไม่หิวข้าววะ หิวข้าวหรือยังนี่ <laughs> โอ้ข้าวเช้าก็ยังไม่กิน นี่มันจะบ่ายโมงแล้วนะนี่ ลงชั้นล่างอีกหรือเปล่าเสีย รอดูก่อนใช่ไหม น่าเห็นไหมครับ ไม่แน่เนี่ยไม่แน่ อาจจะลงข้างล่างอีกก็ได้ ถ้าลงข้างล่างอีกเดี๋ยวโอ้โห สะเทือนทั้งบ่อแน่นอนครับ เพราะว่าทางขึ้นจะชันมาก ก้นบ่อถึงปากบ่อนี่ อ่ามีห้าหกเมตรแล้วครับขั้นต่ำ นี่น้ำจะออกตลอดเลย น้ำใสมาก เป็นการ เปิดบ่อดินเพื่อ ขุดเอาดิน ที่คุ้มค่ามาก นะครับ เนื้อที่ก็ น่าจะประมาณสองไร่ หกล้ออีกคันครับวิ่งมาจอดยกดำอยู่ข้างบนแล้ว น่าจะพักเที่ยงแล้วครับ ส่วนนู่นครับหน้ายาวอีกคันหนึ่ง ตัวแรงเลย คันนี้นี่ เจ้าของฉายา ยกล้อมหาโหด ตอนนี้ชุดดอกจอกไปครับ เฟืองท้าย ไม่รู้ตัวไหนเสียหายบ้าง น่าจะไปซื้ออะไรอยู่ นะครับจอดซ่อมอยู่ พักเที่ยงนะครับ ทีมงานมาลีรัตน์ บ่อดินนี่ใหญ่จริงๆครับ ขุดอยู่ตรงนี้นี่สองเดือนได้แล้วมั้งครับ น่าจะประมาณนี้ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละครับ ไม่แน่ก็อาจจะลงชั้นล่างอีก ทีมงานมาลีรัตน์นี่เขาใส่ดินเยอะมาก ใส่จนเต็มใส่จนล้นเลย คุณภาพคับแก้วจริงๆ ชื่อเสียงนั้นการันตีที่ผลงานครับ ทีมงานมาลีรัตน์ ก็มีสองสามหน่วยแล้วครับ หน่วยนี้ก็หน่วยโกเบ อีกสองหน่วยก็เป็นแคท อ้าวเดี๋ยวให้ทีมงานนะครับรับประทานอาหารกันก่อน กลับมา พบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ